ผมรถพ่วงก็มาส่งเราหน่อย
มาแล้วพ่อดีใจ
มาแล้ว
ดีใจน้องพ่อเด้อ ให้พ่อดีใจ
สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับพ่อเยี่ยมเนาะครับ คลิปนี้ก็มีสาระแน่
ไม่เคยมีสาระหรอกคลิปเนี้ย
มีอยู่ครับ อยู่กับไอ้เขยน้อย อยู่กับเขยน้อยกับไอ้อ๋มโอ
กำลังตื่น
แล้วก็ไอ้
กำลังตื่นด้วย
เฮ้ย หวัดดีกล้องหน่อยดิ ครับผม พ่อเยี่ยมกับผมมีหยัง ไอ้นี่พ่อเยี่ยมคิดไว้ตั้งแต่น้อย คนเราต้องมีจุดมุ่งหมายใช่ไหม
จุดมุ่งหมายต้องมี
ครับผม
เขาเรียกว่า
แรงผลักดันเด้
ถ้าเป็นคำเด็กใช้เขาจะเรียกว่าความฝัน
ครับผม แต่ว่าไอ้นี่แรงผลักดันของพ่อเยี่ยมเนาะ
โตมาเขาจะเรียกว่าจุดหมาย
โอ้ ครับผม
แต่ถ้าแก่มาเขาเรียกว่าอยู่ที่จุด
อ่ะ คลิปนี้มีสาระหน่อยนะ
บ่มีหรอก ตั้งแต่คุยมาเนี่ยยังไม่เห็นมีสาระเลย
พ่อเยี่ยมจะไปไอ้
ไปไหน
พูดง่ายๆ พ่อเยี่ยมแบบ
ไปทะเล
บอก
ชีวิตไม่เคยเจอทะเล เจอแต่ชายแดน
โอ้ย ก็ฟังพ่อก่อนลูก
โอเค
ครั้งแรกในชีวิตของพ่อ ของพ่อเยี่ยมเนาะครับเนาะ ครับ คือพ่อเยี่ยมจะไปออกรถพ่วง
เฮ้ย
พ่อเยี่ยมไปเห็น ครับผม พอวันนั้นที่เห็นฝ้ายกับเฮียตั้มถ่ายคลิปของ
บักเอียว บักเอียว
เอียวลั่นทุ่งใช่ไหม ที่เขาไอ้เข็นช้างเข็นหยังมาแต่ว่าพ่อเยี่ยมนี่ก็คืออยากได้รถคันนี้มา
แม่น
คือทำงาน
แล้วพ่อจะไปจอดที่ไหนครับ
ก็มันมี
มันเข้ามาไม่ได้นะพ่อ เข้ามาปั๊บถนนขาดเลยนะ
พ่อเยี่ยมก็ต้องทำถนนไงลูก เพราะว่าพ่อเยี่ยมติดเลสทั้งคันนะครับผม รถพ่วงพ่อเยี่ยมติดเลส
คอกเลส
อ๋อ เอารถกระบะมาพ่วงกับซาเล้งอะนะ
ไม่ ไม่ครับ ไม่ ไม่
อ๋อ โอ้ย รถพ่วงจริงเหรอ 10 ล้อดิ
ครับ
18 ล้อดิ
ไม่อยากจะคุยครับผม
ครับ คุยเถอะ
คืออัน ราคามันก็อยู่ประมาณเงินสดอยู่หลัก 3-4 ล้านนะครับเนาะ
เอาเหรอ
ครับผม แต่ว่าผมกะ ความภูมิใจของผม อันนี้เรื่องจริงเลย โอ้
นั่นบักโอโบหัวเลย มันบอกว่าพ่อเจ้าสิออกรถพ่วง มันหัวคือเดา เอ้ย ดีใจ ดีใจ เอ้ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ เขาเรียกว่าสร้างแรงผลักดันให้พ่อไง
ครับผม
แบบดูถูกพ่อไว้
แล้วพ่อเยี่ยมจะไปเอามาวันนี้ เฮ้ย และให้ทุกคนได้เห็นด้วย
ทุกคนเตรียมตัวนะครับ
ครับผม
ผมเป็นคนที่ฝันอยากจะเต้นหน้ารถ 10 ล้อมาก
ครับ
ผมเคยพูดตลอดนะ
เออ เคย
ผมอยาก
ให้ขึ้นเลย ให้ขึ้นเต้นเลย
ให้ขึ้นเต้นเลยนะครับเนาะ
เต้นบนหลังคาเลย
เออ เอาซะอันแม่ย่านางหายไปหมดอ่ะ
พ่อเยี่ยมกะ ไปเอา
มาเรียบร้อยแล้ว วางมัดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
ครับผม
ดีใจแทนครับ เอาไปขนอะไรครับ
ขนหญ้าครับ
<laughs> ขนหญ้า คือคุณเลี้ยงช้างหรือไดโนเสาร์ครับ
ไม่ แบบพ่อเยี่ยมก็ทำแบบรับจ้างทุกอย่างไงครับ
อ๋อ เวลา ใช่ เวลาเขาเหมาที เขาขนที
ขนข้าวเปลือก ขนข้าวเปลือกขนอะไรนะครับ
จริงๆ
แบบขนฟาง ขนอะไรทุกอย่าง
ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้คนที่ขับรถ 10 ล้อเป็นอินฟลูเยอะมากนะ
ครับผม ครับ นี่แหละมันเป็นแรงผลักดันพ่อไงลูก
ไอเอี่ยวก็ใช่ ไออะไรนะ ไอทิว ไอ ไอ้อะไรวะ
เฮ็ดดีจำบักสัง
เฮ็ดดีจำบักสังอ่ะ อันนี้ก็ แล้วก็ แต่ไอ้พวกนี้พวกบีบแตร เบา
สามช่า
บีทสามช่าน่ะ
อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวพ่อเยี่ยมกับ
ดีใจแทนพ่อเยี่ยมด้วย เอ้ย
อ่ะ ไปเมืองรถพ่อเยี่ยมครับ ครับผม รถพ่วงก็มาส่งแล้วเนาะ
มาแล้วพ่อ ดีใจ
มาแล้ว
ดีใจนำพ่อเด้อ ให้พ่อดีใจ เอ้ย ล้างไพ่
มาดูครับ ครับ รถพ่วงพ่อเยี่ยมครับผม นี่ครับ ติดเลยครับผม
哎呦我的妈！
ความใฝ่ฝัน
ไป เออ อยู่กับรถพ่วง
แผ่นเดียวเองนะ
เออ อยู่กับพ่วงต่อ ไป ไป ไป
ความใฝ่ฝัน
เออ ฝันต่อไป เยี่ยม
โอ้ นี่แหละครับ รถพ่วงพ่อเยี่ยม
Oh my God. Did you?